สวัสดีครับ วันนี้ Garden of the Galaxy Thailand ก็จะพามาดูวิธีการทำเสาไม้เลื้อยแบบง่ายๆกันนะครับ สำหรับต้นนี้เป็น Pink Splash Allusion ส่วนนี้เป็นวัสดุที่เราใช้นะครับ มีสแฟกนัมมอส ดินฮิวกะ เพอร์ไลท์ แล้วก็มีลวดพันต้นไม้ แล้วก็มีตะแกรงนะครับ ตัดให้พอดีกับกระถางแล้วก็ต้นของเรา แล้วก็มีกรรไกร ก่อนอื่นต้องนำสแฟกนัมมอสไปแช่น้ำก่อนนะครับ ให้เขาพองนิ่มๆฟูๆแบบชื้นๆ แล้วก็เอามาผสมกับเพอร์ไลท์แล้วก็ดินฮิวกะ ในการแช่สแฟกนัมมอสนั้นเราจะใส่ เอช บี หนึ่งศูนย์หนึ่ง ไปนะครับ เพื่อให้ต้นไม้สดชื่น แล้วก็มีน้ำยาบำรุงรากด้วยนะครับ เพื่อให้รากเติบโตไวแข็งแรง จากนั้นเราก็เอาตะแกรงมาพันกับตะเกียบ แล้วก็ปักลงไปในดินนะครับ แบบง่ายๆเลย นี่เป็นรากของน้องที่โผล่ออกมานะครับ จะเห็นว่ามีอยู่สามจุด เดี๋ยวเราจะเอาสแฟกนัมมอสผสมมาโปะกัน โปะเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ เพื่อให้ครอบคลุมรากที่งอกออกมา แล้วก็ต้องระวังมือด้วยนะครับ อย่าให้แรงมือเกินไป แล้วก็ยัดเข้าไปให้อยู่ แล้วก็ใช้เชือกผูกพยุงลำต้นไว้นะครับ เพื่อให้เขาแนบติดกับสแฟกนัมมอส แล้วก็มีการใช้แรปห่ออาหารช่วยในการพยุงด้วยนะครับ เพราะว่าเจ้าสแฟกนัมมอสเนี่ยมันจะหลุดออกมา ก็แค่เอาโปะเข้าไปครับ ไม่ต้องแน่นมาก เสร็จแล้วก็ตรงไหนที่มีช่องว่างเราก็จะโปะเข้าไปให้เต็มนะครับ เสร็จแล้วก็ฉีดน้ำนิดหน่อยเพื่อให้มีความชื้น ระวังอย่าให้แฉะเกินไปนะครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคน ทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับ น้องลายสวยมากเลย แล้วก็กำลังมีหลอดใหม่ขึ้นมาแล้ว เอาไว้จะมาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สนใจชมต้นไม้เพิ่มเติมได้ที่ ไอ จี Garden of the Galaxy Thailand ครับ ขอบคุณครับ